ครับสวัสดีครับนี่เจแม่ครับ วันนี้ก็ใช่ไหมก็มีซ่อม อ่าชุด supply นะครับ อืม สิบสองโวลต์หรือสิบหก สิบห้า สิบหกโวลต์เนี่ยนะครับพอดีเปลี่ยนขั้วไปนะครับ วันนี้ก็จะลองเอาอ่า ตัว supply DC ตัวเนี้ย มาชาร์จแบตเตอรี่ดูนะครับ ตัวนี้ตั้ง DC หนึ่งพัน แล้วกันนะครับ อ่ะวัดตรงนี้กัน บวกลบ อ่าตอนนี้สิบห้า สิบห้าจุดแปดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถอดสายนี่กัน ตอนนี้มันมีโหลดอยู่นะครับอ่ะลอยโหลดก่อน โวลต์ลอยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกัน อ่าสิบหกโวลต์นะครับไม่มีโหลดสิบหกโวลต์ ก็จะต่อชุดนี้ด้วย อ่าจะดูโวลต์ดูแอมป์นะครับตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดจะ ได้ร้อย ร้อยโวลต์นะตัวนี้ DC แล้วก็ร้อยแอมป์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวจะต่อกับนี่แหละ ชาร์จแบตเตอรี่เก่านะครับ เอฟ บี นี่แหละ อ่ะอันนี้จะปิดก่อนนะครับปิดก่อน บิดแต่มันมีวงจรบิดเรกทิฟายข้างในอยู่นะครับ อ่ะตอนนี้ใช่ไหมก็จะต่อนี้บวกลบ กับอ่าวงจรไอ้ ตัวนี้ปรับความเร็วมอเตอร์แต่ก่อนนะครับเดี๋ยวปิดกัน ใช้ ไอ ซี ตองห้านี่แหละนะครับ ก่อนหน้านี้เคยทำไว้นานแล้วนะครับ คุมด้วย เฟสนะครับ โอเคจะมากระตุ้นแบตหน่อย อ่ะแต่คราวนี้ก็จะดูแอมว่ามันชาร์จเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็เอาง่ายๆนะครับ อ่า อ่าดำลบแดงบวกนะครับ เดี๋ยวทำไมลอยลอยฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้ สีดำ สีดำต้องเข้าดำนะเดี๋ยว เดี๋ยวต้องสายมาต่อเพิ่มนะ ดำ จะดูแอมโวลต์แล้วก็แอมนะครับ ตัวนี้ก็จะต่อแบตตรงแบตเลยนะฮะอ่าตัวนี้ อ่าตัวนี้ต้องต่อสองเส้นนะครับมันจะมีวัดโวลต์วัดแอมสีเหลือง เหลืองแดงนะฮะเดี๋ยวจำขึ้นตรงนี้เลย เดี๋ยวฉันมาขอต่อแป๊บนึงแล้วกัน เพราะว่าสีแดงเนี่ยต้องต่อกับนี่กับขั้วแบตนี่นะครับ ต่อแป๊บนึงต่อผ่านผ่านคอมโหลดนะครับคอมผ่าน อนุกรมระหว่างสายแดงกับดำนี่นะฮะ เอาแดงเข้าแบตนะครับแล้วก็ดำเข้า ตัวไฟที่ออกจากวงจรนะครับ โอเค อ่ะต่อนี้นะครับ อ่ะแดงเหลืองต่อเข้าขั้วบวกนะครับของแบตเตอรี่นะครับ ดำ ก็สีแดงเนี้ย มาต่อเข้า สีดำสีเล็กไม่ต่อก็ได้นะครับสีเล็กไม่ต่อก็ได้ต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ แบตมันมีไฟอยู่นะครับ อืมนี่ อ่าจำได้เลยนะครับไฟสิบสองโวลต์เอง อืม ไม่ใกล้โลหะไม่ใกล้อะไรนะครับอ่านี่นะครับ อ่าตอนนี้ ไฟที่แบตนี่วัดได้ สิบเอ็ดจุดแปด โวลต์นะครับกระแสศูนย์อยู่นะครับ นะดำต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้นะครับ เพราะยังไงมันก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับ ดำเล็กไม่ต่อก็ได้นะครับ นี่นะ อ่าเพื่อใครจะต้องใช้ อ่าแล้วก็ เอาสีแดงมาต่อ โดยตัดวงจรนั้นออกไปนะครับ ต่อตามที่แมวบอก อ่าตอนนี้ไฟจากแบตก็จะมีย้อนมา โอเคอ่ะอันนี้เปิดสวิตช์นะครับ ปาบตอนนี้มันจะมี สวิตช์แล้วนะครับดูแรงไฟที่เท่าไหร่ อ่าโอเคสิบแปดไอ้สิบสี่จุดเก้านะครับ เห็นไหมกระแสไหลนะครับ อ่า ใช่ไหมจะลอง ปรับเร่งไฟนิดนึงนะครับ อืม เร่งลดไฟนิดนึงอ่าอันนี้ลด อ่าปรับลดอยู่ที่สิบสอง สิบสองโวลต์นี่ไม่ไหลเลยนะฮะ อ่า อ่าให้ดูนะครับ เก่านะครับเนี่ย พอเห็นนะ อ่า ตอนนี้ช่างแมวหรี่ หรี่เหมือน dimmer นะครับ อ่าปรับไฟสว่าง อ่าคราวนี้จะปล่อยโวลต์นะครับตอนนี้อยู่ที่สิบสองโวลต์นี่กระแสไม่ไหลนะครับ ดูสิเขาไหลที่เท่าไหร่นะครับ อ่า สิบสองจุดสาม เริ่มไหลแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับอ่าดูชัดๆนะครับ อ่า สิบสามโวลต์นี่ก็ไหลไหลที่หนึ่งแอมป์เลยนะครับ โอเคอ่าไปที่สิบสี่ อ่าตอนนี้สูงสุดละสิบห้า สิบห้าโวลต์นี่กระแสไหลสูงสุดเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ อืม อืม นี่นะครับ พอเห็นนะครับ อืมจะรู้เลยว่าแบตชาร์จหรือไม่ชาร์จนะครับ อืมพอดีเผื่อใครเอาไปใช้นะครับเวลาจะชาร์จ อ่าด้วยนี้ ตรงก็ได้นะครับไม่ใช้วงจรก็ได้นี่ใช่ไหมใช้วงจร มีวงจรอยู่ก็เลยเอามาลองมา test ดูนะครับ อ่ะสีดำเข้านี่นะครับ ดำเข้าก่อนเข้าก็พูดง่ายดำมาเข้านี่ ถ้าใครจะต่อตรงๆแล้วก็แดงเข้าขั้วลบนะครับ จะจับกระแสไหล ส่วนมากจะจับที่ขั้วลบกันนะครับ เวลาชาร์จแบตเตอรี่ จะได้ดูแล้วว่าไฟมันชาร์จไหม อันนี้ก็แบตเตอรี่เก่านะครับ ก็ลองดู อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้กันว่าเหลือกี่โวลต์นะครับตรงนี้ มีโหลดแล้ว ตรงแหล่งจ่ายไฟนะครับ power supply DC นะครับ อ่าก็อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ดึงไปหน่อย อ่ะก็ลองดูนะครับเผื่อใครจะต่อ ตัวโวลต์แอมป์นะครับในเวลาชาร์จ ชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าจะดู ไฟเวลาใช้งานของ DC นะตัวนี้ใช้ DC ตัวนี้ถ้าจำผิดร้อยได้ได้ถึงร้อยแอมป์ ร้อยแอมป์ห้าสิบแอมป์แล้วแต่นะครับแล้วแต่ก็เลือกใช้เอา ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่าใหม่ ในการที่ต่อใช้งานตัว เช็คโวลต์เช็คแอมป์ของ DC โวลต์นะครับตัวนี้น่าถ้าจะมาจำไม่ผิดน่าจะเป็นร้อยโวลต์นะครับ ร้อยโวลต์อ่าแอมป์ก็ได้ที่ร้อยแอมป์ ยังไงก็หวังว่าจะช่วยท่านได้นะครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน พอดีซ่อม supply ก็ test นิดนึงนะครับเก่าๆขั้วเขาชอบละลายนะตัวนี้ ต้องระวังใช้งาน ก็เลย test วงจรซะหน่อย เดี๋ยวจะไม่ใส่กล่องเลยนะครับทำไม่นานละ ปรับ speed มอเตอร์นะตัวนี้จริงๆแล้ว เอามาเป็นปรับแรงไฟได้